สบายดีสาวผู้ไทย
โดยสบายดี
ซื้อน้องหยังเนาะ
ซื้อลิน
น้องลินเมืองหยัง
เมืองอาสาพร
บ้าน
บ้านทานดอกแก้ว
ธาตุดอกแก้วซับอลีเนาะสาวโสดบ่นี่
โดยขอบใจ ยัง
ถ้าไผอยากจักก็ไปค้นหาเอาเอง
<laughs> ขอบ่บอก
โอ้ยเลขเก่าก็คือมายาวกระดอกกระเดียแท้เฮ้ยตั้งแต่สวรรค์เขตจนฮอดเวียดนามกึกเว้ยโอ้ยเนาะบอกแต่เฮาอุกแท้
แรกทางขึ้นเวียดนามพู้นแหละ
โอ้ยทางขึ้นเวียดนามพุ่นน่ะ โอ
ว่าบ่ประมาณนั้น
้ ตอนนี้เฮากำลังสิเดินทางครับไป หน้าของสายฝนครับเฮาสิไปนั่งเล่นนั่งหัวก่อนเฮาสิเดินทางกลับเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงปลายนี่แหละทุกคน4 โมงกว่าเนาะเฮาก็สิออกจากเมืองอาจสะพรก็ประมาณ สัก5 โมงครึ่งเนาะทุกคนเนาะมาส่งน้องแล้วเฮาก็สิ ออกจากเมืองอาสะพรครับทุกคนเฮาสิบ่ได้พักอยู่นี่เนาะ ว่าแต่พักอยู่นี่เฮาเดินทางมื้ออื่นก็ ย่านมันสายทุกคนย่านมันสวยเนาะเพราะเฮาเป็นคนที่ ตื่นเช้าแต่ว่าออกจากห้องยากเพราะเฮาตัดต่อคลิปนะทุกคนนะก็เลยว่าอ่ะไปตัดต่ออยู่ทั้งพุ่นแล้วก็ออกทั้งพุ่นเลย บ้านน้องแต่ว่าจริงๆก็ใกล้ปั๊มน้ำมันเนาะ เพียงแต่ว่ามันต้องไปวนเนาะน้องเนาะ
เอาดีเลย
เขานี่ก็ปั๊บโดดแล้วก็วนโดดก็ได้ฮอดเลย บรรยากาศเย็นครับผมช่วงนี้ใครอยากมาประสบภัยหนาวๆกับมาได้ด้วยครับสปป.ลาวตอนนี้นะ อันนี้นะตอนแรกนะ เขาซื้ออันนี้มาให้อ้ายกินนะอ้ายคิดว่าเขาซื้อลวดให้อ้ายกินนะ
เอ้ยมีหมูไก่แพ็ค
เอาแท้มันคือลวดนี่มันเอาอันนี้ฮัดนะ
มี หมูแพ็ค
คือบ่แม่นแนวกินนี่
อ๋อ
โอ้เขาเอิ้นหยังก่อเสสวน
เป็น
เป็นเส้นเสสวนเนาะ
ตามหาหมูก่อน
กันน้องกำลังหาหมูนะครับเฮาสิพากันกินหมูเด้อทุกคนเนี่ย
หมูกินหมู
แต่ก็กินมากกินนี่
<laughs> โอ้ยน้องบอกก็จนเกือบกล้องอ้ายรุดมือหมูกินหมูสั่น <laughs> โอ้ยโตก็ได้เนาะหมูกินหมูสั่นโอ้ยคักแท้ดีน้องเอ้ย
ไหวอยู่เลย อยู่แต่ไหน
ในขาแล้วกับพุ่นนะเรากับคนอยู่ทางในพุ่นเราวะ
งัดงัด อ๋อแบบนี้ถุงเท่าไร้เอ่ย
โอ
ทงละแสนเหรอโลหนึ่ง
ปาดหมูกินหมูทุกคนเลยว่าสั่น แซ่บแล้วครับมานี่
มีแบบนี้บอก
โดยมีแต่แบบ
อันนี้เป็นสามซันบอก
แม่นเป็นสามชั้น
ทำแบบนี้บอก
ว่าจังได๋อีหล่ะ ให้เจ้าตัดสินใจนะเจ้าสิจังได๋กิน
ไอ้มันก็กินมัน
ไอ้มันอยากกินมันมาซั่น
มีแต่แบบนี้ได้
มันสิมีมันสลับเนื้อแม่นบ่ นี่แหละครับมันสลับเนื้อ
เป็นสามชั้นอันนี้
เป็น3ชั้นเนาะ
โดยเป็นสามชั้น
3ชั้น ถ้าอยากได้4ชั้นก็แค่มันเฮาแล้วว่าซั่นเราว่า
เอานี่แหละ
เอาทงหนึ่งเอาล่ะ
ถามตัวแน่ก็ถามตัวแน่หมูซ้ำนี่นี่เจ้ากับจึงซื้อซอยกันบ่อีหล่าบ่
หมูเฮานะ
ยันหมูเฮานักโอ้เอาไปไปสันตามนั่นตามนั่นโอ
เรา รัก้กัน
เพิ่นซอยกันอะไรเด้อทุกคนเด้ ซ้ำนี่ก็ซอยกันเนาะอีหล่าเนาะว่ะ บ่แม่นได้แล้วว่าอันเบื้องหน้ากล้องแล้วว่าย่านหมู่นักเพราะเบื้องหลังย่านโตได้ลื่นว่าซั่น <laughs> โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวพูดหนังสือพูดหนังบ่ได้ถือ
เออย่านว่าเครียดกันย่านว่าเฮาบ่ได้ถือ ไปแหละทุกคนไปแหละ น้องสิพาไปซื้อผักเดี๋ยวทุกคนซื้อผักนะ ซื้อผักน้องว่าสิเอาเต็มที่ไปเลยผักว่าซั่น ตลาดนี่เป็นตลาดที่ของขายเบิดมือเลยนะทุกคนเลยเบิดมือเลยเนาะ
เอาเลี้ยวขวา
แต่ว่าถ้าตลาดนัดทางนอกนะสิมีวันจันทร์กับวันพฤหัสทุกคนเลย ตลาดเมืองอาสาพรแม่นบ่จันทร์กับพฤหัส
จันกระพาตลาดนัด
ตลาดนัดที่ขายกลางคืนนะ
อุ้ยแต่ว่า แจ่วเอ้ยเขาซื้อมาแต่หุ้นในเมืองหูแสบแห้ง
โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บว่าซั่น ไปแล้วครับเลาะพักครับเลาะเบิงพัก
ได้พักอย่างตื้อบ่ นี่ผักบ้งบ่เอ้ย
ไม่มีจ้า
ยังว่า
แซ่บ
บ่มีบ่มี
ปลาอันนี้ปลาธรรมชาติได้นี่
มีดอกไม้เอา
ปลาธรรมชาติได้นี่ทุกคนเลย มื้อนี้น่าจะเป็นวันศีลเนาะเพิ่นเฮ็ดอันนี้เฮ็ดบักเบงเนาะ
อืม
เนาะวันศีลเนาะ
วินซิน
วันศีล
แต่ตัว
เพิ่นเฮ็ดขันบักเบงเป็นวันศีลทุกคนเลย
เอา10,000บ่นี่ลูก
บ่มีผักบง
บ่มีผักบงบ่ปกติต้องใส่ผักบงบ่
อันอื่น อันอื่นบ่มีบ่
บ่มี
บ่มีไผมีผักบงเลยว่าซั่น
ถ้ามาคำอะไรมันเบิดเลย
บ่มีจ้า
โอ้มันเบิดเนาะ
บ่แม่นบ่เบิดมันขาดตลาด
โอ้ขาดตลาดโอ้โดยขาดตลาด ออกจากตลาดแล้วทุกคน
ไปทำบุญก็ได้ไอ้เออยาแหละประทันแล้ว
ฮะ บ่ทันแหละอีหลาย
เออไปบ่งออก
<laughs> น้องว่าโตคือบ่ออกไปพุ่นโลดว่าซั่น
ทางมันซับซ้อนได้
ถ้ามันซับซ้อนซ่อนเงื่อนเด้อน้องว่า
เขามาขายเต็มหมดเลย
อันนี้คือมองจึ้งๆนี่คือตลาดนัด
ตลาดนัดเขามาซื้อมาขายอยู่นี่
หรือว่าตลาดมืด
ตลาดมืด ตลาดนัดนี่นี่ข้างหน้านี่นะกับปูแดงเต็มเลยทางนี้นะ
อ๋ออยู่นี่ โอ้แม่นบ่
ทางเข้านี่นะแม่น
ถ้าเป็นตอนที่เขาจะมาขาย
แม่นตลาดนัดนะ
โอเคอู้เนาะบ่ได้กินซ้ำเนาะกับปูแดงเนาะทุกคนเนาะ
เต็มเลยกับปู ไปก็9 โมงของเก็บหมดแล้ว
เขาเก็บไปแหละ
นั่นแหละบบอกเขาก่อนเขาก็จะซื้อไว้ทา
เขากับบ่เอาไว้อันนั้นน้องๆเขากับบ่เอาไว้เขากับบ่เอาไว้ขายแบบทางแน่เนาะคือมันเบิดบ่
เขาเบิดแล้วเขาเอามาจากบ้านนอก
เอามาแต่บ้านนอก
บางทีบ่เบิดเขาก็เอามือ
บ่เบิดเขาก็เอาเมื่อเขาก็ไปขายในบ้านเขาก็ได้เนาะ ขายถูกเนาะ
บางคนก็เขาฟ้าให้แบบพูดให้แล้วก็เขาซื้อหลายๆนะเวลาเขาจะไปเมืองไปทำไปเนี่ยนะ
โอ้โดย
ไปไทยไปทำไปนี่เขาก็จะแบบป้า อย่างก็ป้าให้พูดให้แล้วก็เอาเงินให้
โอ
บางคนก็สิเฮ็ดเป็น้แบบนั้นบางคนก็บ่มาขาย
โอเค
บางคนก็มาพูดให้หลายๆ
ตามนั้นเนาะ
คนดัง
โอ้
เอ็งเมื่อเองเฮ็ด
มาเป็นคนดังหรือว่าวันนี้นะ
มาเป็นคนดังแล้ว
ตัวเป็นคนดังบ่วันนี้นะ โอ
อ๋อคนดังมากเลยนะตอนนี้
้ คนดัง เป็นคนดังแต่ยังบ่ทันติด
เออให้ลินเป็นคนดังแทน
เป็นคนดังบ่ทันใดบ่ทันติดติดจากเป็นคนดัง
จนในกระติด
<laughs> จังนั้นก็ติดน้องว่านี่เป็นคนดังครับดังไฟแล้วบ่แม่นดังแนวอื่นนะ
ดังเป็นคนดังก่อน
เป็นคนดังแท้บัดนี้ แม่นบ่
ดังแล้วติดแล้ว
เพราะว่าติดแล้วได้เป็นคนดังของแท้ อันนั้นได้เป็นคนล่างครับล่างพักได้บ่แม่นล่าง <laughs> โอ้สุดแท้สุดแท้สาวผู้ไทยครับ สาวผู้ไทยเมืองอาสพรเป็นคนดัง
ดังแล้วดำพร้อม
มือกะดำดำพร้อมมาสั่น
ไม่ใช่ดังแนวอื่นดังไฟ
งานดังไฟ ถ้าดังบ่ติดกับดังดับอีกได้เนาะ
เออ
แม่นบ่
ดังแล้วดับ
ดังแล้วดับ
ที่เรียกว่าดังแม่ปะ
แม่ ทั้งนั้นมาก็เดียวว่าดังแมบอ้ายว่าซั่น
บอแม่น
บ่แม่นบ่แม่นดังแล้วดับว่าซั่นถ้าดังบ่ติดดังแล้วดับ ถ้าดังติดก็ดังแล้วดังเลย
แม่มาลุ้นกันว่าสิติดหรือบ่ติด
มาลุ้นกัน ว่าสิติดให้บ่ติดแต่บ่เหลือแหละเบิ่งทรงบึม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 อยู่ ของแท้ของแท้มาทานมาทาน สบายดีสาวผู้ไทย
โดยสบายดี
ซื้อน้องหยังเนาะ
ชื่อลิน
น้องลินเมืองหยัง
เมืองอาสาพร
บ้าน
บ้านทานดอกแก้ว
ธาตุดอกแก้วสาวอลีเนาะสาวโสดบ่นี่
โดยขอบใจ ยังเป็นความลับ <laughs> ให้ลุ้นเอาเอง
โอ้ยังเป็นความลับเด้อถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเด้อยังเป็นความลับเด้อทุกคนเด้
<laughs> ยังบ่ขอบอก
อย่านบ่ขอบอกเนาะบ๊ายบายสาว
บ๊ายบาย
มาเบิ่งสาวผู้ไทยตำอันนี้เจ้าสิตำหยังตำแจ่วบ่
ตำมะเพ็ด
ตำบักเผ็ดใส่หยัง
ใส่กับแจ่วซินดาด
โอ้ใส่กับแจ่วซีนดาด
อิงตามไผมาก
อ่ะ
มันปกติเขาต้องใส่มะเพ็ดมะเพ็ดดิบ อันนี้
โอ้ปกติเขาต้องใส่บักเผ็ดดิบ
บ่มี แมน
โอ้อันนี้บ่มีเขาต้อง
เอามาเป็นห้าว
มันบ่มีทางเลือกมันบ่
แม่นเผ็ดคือกัน
อ๋อเผ็ดคือกันแต่มันสิต่างกันคือแห้งกับบ่แห้ง
แมน รสชาติแมน
รสชาติมันสิต่างกัน
แมน
จริงๆแล้วเอาดิบเลยนี่รสชาติดีเลยมันบ่
หอมๆนี่มันจะเป็นหอมๆอันนี้ก็
โหมันสิหอม
หอมแบบ หอมบ่ซ้ำมะเพ็ดดิบ
โอ้เดี๋ยวเฮาถามแต่เนี่ยคือเมนูสูตรสาวผู้ไทยนี่ถ้าบ้านเฮาน่ะสิเป็นน้ำจิ้มหวานแต่แถวนี้สิเป็นน้ำจิ้มแบบใด
มันแจ่วในถั่วดิน
แจ่วในถั่วดิน
แมนแจ่วโท
เดี๋ยวเฮาสิเบิ่งนำกันเด้อทุกคนเด้อแจ่วในถั่วกินกับซี้นดาดคือบ้านเฮาเอิ้นว่าหมูกระทะเนาะทุกคนเนาะลองเบิ่งเนาะลองเบิ่ง
ลองเบิ่งดู
สิเป็นจังไดเนาะสูตรสาวผู้ไทยครับสูตรหมักในถั่วดินเนาะส่วนหมักในถั่วดินบ้านเฮาก็สิกินกับปลาเผา
อืม
สิประมาณนั้น
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองเบิ่งลองเบิ่งทุกคนบ่ลองก็บ่ฮู้เนาะ
สิซ้ำกัน
ตอนที่เจ้าต้มต้นนี้นะบ่แม่นน้ำจิ้มมันบ่ คือต้มน้ำซุป
บ่ น้ำซุปน้ำตวนอยู่ข้างๆหม้อหั่นเด
โอ้คือให้มัน้ห่อนท่านกัน
แม่นคันเฮาบ่ต้มนะ
คือว่าไงว่า
ซีมันสิสุกก่อนน้ำซุป
โอ
เออมันซี้มันสิสุกก่อนผัก
โอ้บอกไงว่าฮ้อนๆแล้วเอาไปใส่แล้วก็เอาหม้อข้างอีกทีนึงมันบ่
แม่นแล้วเราก็ฟดพร้อมกันแล้วก็ดะพร้อมกันเลย แล้วก็ได้กินพร้อมกันเลย
ดาดพร้อมกันเลยแล้วก็จะกินพร้อมกันเลยเนาะ
แม่น
ไงนะครับน้องกำลังเล่งไฟประสันกินพร้อมกันประสันนี่
บ่ทันใจวัยรุ่นแล
น้ำซุป บ่ทันใจวัยรุ่นแล้ว
้วเขาจัดแล้ว
วัยรุ่นบ่ไหวแล้วว่าซั่น
<laughs> ไวๆๆๆวะ
วัยรุ่นทนบ่ได้แล้วว่าซั่น
แม่น
หิวแล้วว่าซั่น ทั้งพุ่นก็ล่างฟักเป็นจนมือละวิ่งแล้วก็ได้ จัดเต็มที่คือกันทั้งนั้นก็ได้
อืม
นี่ทุกคนนี่ มาแถวนี้นะสาวผู้ไทยส่วนมากสิเก่งงานบ้านงานเรือนทุกคนเลยนะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเป็นทุกคนเลยนะสาวผู้ไทยสาวลาวนี่เรื่องงานบ้านนี่บ่ต้องห่วงเด้อทุกคนเด้อถ้าขี้คร้านก็ซื้อกินเอาแล้ววะ แต่ส่วนมากเพิ่นมันเฮาบ่หยอกน้องซื่อ นี่เห็นบ่นี่ เฮ็ดเป็นเบิดนะ
เป็นเบิดคำว่าค่าขี้คร้าน
คำว่าค่าขี้คร้านเด้อ เป็นเบิดคำว่าค่าขี้คร้านแล้วอะมันก็แม่นนั่นเลย <laughs> เป็นเบิดคำว่าค่าขี้คร้านว่าซั่นโอ้ยน้องก็ได้เนาะเป็นเบิดคำว่าค่าขี้คร้านแล้วว่าแม่นอยู่แม่นอยู่แม่นก็เพิ่น
แม่นบ่
อันนี้นี่คือ กระทะเติบแล้วได้ แถวนี้เพิ่นสิบ่ค่อยกินหมูกระทะเนาะ
แม่น
เพิ่นสิกินแต่หยังเกาะ
กิน
ซี้นดาด
แม่นกินแต่ซีนด้านหมูกระทะ
โอ้กินแต่ซี้นดาดหมูกระทะกินบ่เป็น
หมูกระทะบ่เคยกิน
บ่เคยกินหมูกระทะ
แม่น
กินแต่ซี้นดาด
แม่น
โอ้เฮาสิกินซี้นดาดเป็นมื้อแรกของเฮาเด้อทุกคนเด้อ สิกินซี้นแดดน้ำเพิ่นสิเป็นจังไดลองเบิ่งเนาะ
<laughs> ลองเบิ่งเด้อ หมูกระทะกับซีนด้านมันสิคือกันบ่
หมูกระทะกับซี้นดาดสิเป็นจังไดเนาะกินแบบสูตรฝีมือสาวผู้ไทยบ่นี่
กับ
เอาบ่
ซื้อสำเร็จรูปแล้ว
เอาบ่มักอัน
สำเร็จรูปแล้ว
<laughs> แต่ว่าอัน
สาวผู้ไทยเป็นคนเฮ็ดสู่กิน
แม่น
นี่สาวผู้ไทยเป็นคนเฮ็ดสู่กินเด้อ
เอาบ่มักแจ่วอยู่ไทยอะนะมัน
มันเป็นจังเหรอ
อันนี้ อันนี้แจ่วโทเนาะ
เอาแบบคันกินอยู่ไทยอะกินน้อยกินได้น้อยเพราะว่ามันบ่แม่นแจ่วบ้านเรา
เออบ่เคยนะ
บ่แม่นแจ่วบ้านเจ้า
เออบ่เคยกินแต่แจ่วอยู่ไทย
อันแจ่วหยังวะอยู่ไทย
เดี๋ยวเจ้าไปถ้าซุมเจ้าไปไทยนี่เจ้ากินหมูกระทะอยู่ไทยน่ะ แจ่วแบบนั้นเจ้าบ่มักบ่
ข้อยบ่เคยกิน
มันต้องเป็นแจ่วโถ่
เอาบ่เคยกินบ่เคยไปเฮ้ยไปอยู่บ่เคยกิน
บ่เคยไป
แซ่บบ่นี่น่ะ
โอ้เจ้าบ่เคยไปไทยบ่เอาจบดี
แม่น เอาลิ
สายฝนเจ้าเป็นที่หนึ่งเด้อสันเด้อเอ้ยเจ้าบ่เคยไปไทย
เอาไปทั่วทีเลยแหละ
โอ้ไปเที่ยวทีบแล้วเนาะ
บ่เคยไปไทย
แซ่บบ่เนี่ย
โอ้บ่เคยไปไทย
เคยไปแต่ไปลินบุญ
แจ่วไทย
ไปเล่น
บุญธาตุพนม
อ๋อถ้าโอ้
แต่ว่า
กะเคยละตี
กับบ่เคยไปลินแบบไปเลาะลินทั่วไป
แซ่บบ่เฮ้ย
โอ้บ่เคยไปลอเล่นทั่วไป
หั้นนะไปคราวเดียวก็มา
แข่งคู่บ่มักอันแรก้
โอ โดย
ไปข้าวบ่ฮอด2-3 ชั่วโมงก็กลับมา ไปจะโดนแล้วแต่ 4-5 ปีหลังเลย
ไปได้โดนละ เอาปีนี้บ่ไปอีกที่สันสิฮอดแล้วนี่
บ่ฮู้
บุญพระธาตุพนมนี่
ยังบ่ฮู้
ไปเที่ยวนะฝน
อ้าวบ่แม่นติแล้วนี่นะบุญพระธาตุนะบ่แม่น
ถ้าตัวบ่ทันเมื่อนั่น
ไปปะ
ยัง ถ้าซุมเจ้าบ่ทันเมื่อน่ะเจ้าไปเที่ยวบุญ
ไปปะ
บุญบ้านเฮาตี้บุญนั่นก็บุญงานมะขามหวานน่ะวันที่7ฮอดวันที่ใด15บ่ โอ้นักร้องมาหลายหลายได้อีหล่ะ
ที่7เดือนนี้บอก
เดือนหน้า
เดือนหน้าผมว่า
โอ้เดือนหน้าสายฝนมาอยู่แล้วว่าซั่นสายฝนเขาอัน ไปรออีกแล้วว่าซั่น
ใช้จะหลอนน่ะ
จักหน่อยเฮาจังสิคุยกับเราอีกเทื่อนึงนะครับเด้อหนึ่งอย่างแรกเฮาบ่ทันจักชื่อเพิ่นสองเฮาบ่ทันได้สวัสดีกันอย่างเป็นทางการเนาะเทื่อหน้าก่อนเทื่อหน้ากันทุกคนเฮาวางกล้องก่อนเพราะว่าเว้าหลายแล้วว่าดินสิเข้าปากเพิ่นควัดดินมาอยู่พุ่นพุ่นน่ะ เราเอาลงจากรถอยู่ทวนๆอยู่พุ่น
เอากระตักกระล้างก็แล้ว
ถุงก็เนาะ แค่ถุงเอาแล้วเอาอันบีบน้ำออกก็ได้
ถ้าแม่นเจ้าฟังบ่ฮู้เรื่องก็ บ่ต้องถามเฮาเด้อทุกคนเด้อเพราะเฮาก็ฟังแล้วบ่ค่อยฮู้เรื่องคือกัน
แกะค่าถุง
ผู้ไทยเพิ่นเว้ากันนี่เฮาก็ต้องเงียงหูฟังคักๆเด้ เพิ่นเว้ากัน ก็ยังไข่อยู่หัวสิงไข่ก็ยังหัวสิงไข่อยู่แถวนี้ แต่เป็นหัวฮะหัวสิงเคอ แต่ว่าเป็นหัวซักเสือก็ยากๆแน่อยู่จักหน่อยหนึง
ซักเสือ
มันเอาของเราอยู่บนโลกมันเป็นน้ำแข็ง
เครื่องลูกกับประมาณเครื่อง
เพราะว่ามันเป็นน้ำมันว่า
เฮาว่าเป็นโล
แต่ว่าซื้อเป็นโล เพราะว่าเฮาจะได้เป็นแต่เฮาก็
เฮาเลือกเอานะมันจะเป็นแบบใดเฮาก็เลือกเอาในล่ะ
กินหาในตู้มันนั้นแมงวันเขียว
อ๋อ
ถ้าแม่นเป็นชุดเพิ่นอาจสิจัดไว้แล้วแต่เฮาอยากกินอันนี้หลายกว่าเฮาก็หยิบตัวนี้หลายกว่าจังซี่นะ
มันเรื่องจริง
อันพักนะเขาแยกให้เนาะเขาต้องจิ้มมันนั้น
ไอ้ไหนของโมเป็นซ้ำ
แม่นแต่ว่าเป็นบางร้านเพิ่นสิขายแต่เนื้อเด้
แต่เขาเอา
แมงวันเขียวโอ้เขามันมีปลาหมึก
แต่น้ำจิ้มซื้อเอาผักซื้อเอาแต่มันสิโลบ่แพงเด้
ตายแล้วก็
โลละ100 ปลายได้อีหล่าเอ้ย
แล้วก็ปลาหมึกอ้อมันจน
นี่แหละครับนี่แหละครับ
เปะเข้ากันแล้ว
ฮัลโหล
เห็นบ่ ผู้สาวงามสองคนครับ
ยัง
นี่
กำลังสิกินมั
ปาด
หมูกินหมู
นอันนั้น โทษท่านได้ล้าง
กินหมูกินหมูครับ
จักโตวะ
ซ้ำมันก็ค้ำจะดอกอันนี้เลย
หมูหลายหลาย
หลายตัว
กำลังซื้อหมูมาแบบมัน
หมู
หมูป่าหมูบ้านมาโฮมกัน
ต้องเฮ็ด
หมูพันกับหมูบ้านมาสั่นโอ้ยเจ้าก็เปรียบเทียบได้ดีเนาะโอ้ยตัวตะวางสิแหมหมูพันหมูบ้านแล้วก็มีหมูป่าหมูป่าออกมาพร้อมมาสิ
หมูลาดพอ
หลายหมูว่าสั่นหมูป่าออกมากินกันว่าสั่น เป็นแต่แซ่บเลยทุกคนเลยเพิ่นสิบ่เฮ็ดมุนอุ้ยปุ้ยคือทั้งเฮาเด้ทั้งเฮาน่ะสิใส่ถุงมาแล้วก็เทอาก็อยากกินหยังก็เคลียร์เอาโลดแต่แถวนี้เพิ่นสิเฮ็ดแบบว่างแบบสวยงามนะ กินให้อิ่มกินให้แซ่บว่าซั่น ต้องกินแบบนี้ว่าซั่นและน้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มสูตรทั่วเด้อแต่เฮาบ่จักเด้อว่าสูตรทั่วเป็นจังไดก็ถ้าเบิ่งนำกันครับเฮาอาจสิเห็นอยู่ของเสสวนเนาะแต่ว่า เฮาก็บ่แน่ใจว่าสิคือกันบ่ แบบเป็นข้นๆบ่หรือว่าเป็นเละๆ
อืมจากนี่เนี่ยนี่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 
โอ้ข้นๆเนาะ
แมน
สิได้ซิมมื้อนี้แหละเดี๋ยวเฮาสิลองซิมเบิ่ง
แซ่บได้ แซ่บได้แบบนี้
ลองเบิ่ง
เฮาถามแล้วเฮาก็ถามเราว่าเจ้าได้กินอยู่ฝั่งไทยบ่บ่แล้วว่าพอถามไปทำมักเราบ่เคยไปว่าซั่นบ่เคยข้ามไปไทยเคยข้ามไปแต่นครพนมเนาะ
ไปแต่ยังน้อยผู้
ข้ามเรือมันบ่
แมน
ข้ามเรือไปเที่ยวแล้วก็ไปไหว้พระธาตุแล้วก็ข้ามมานี่
แล้วก็กลับมา
โอ้ก็เขา
คำว่าบริเทล
บ่ได้เที่ยวไปไหว้พระธาตุซื่อโอ
แมน แมน้
โดย
บ่เคยไปไกล
ครับใครอยากพาเราไปเที่ยวก็ติดต่อไอ้ฝนนะครับเด้อไอ้ฝนก็โอนเงินมาให้ไอ้ฝนจักอัน 2-3 หมื่นพาไปเที่ยวได้เลยแล้วว่าไปเที่ยวไทย
เดี๋ยวเราจะหุบหมดเลย
<laughs> ตัวสิฮุบเบิดบ่ ตามนั้นถ้ากินน้ำเพิ่นกันทุกคนเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดสู่กิน
เฮ็ดทำอีกได้
เฮ็ดคลิปที่อิดมัก
เอาเฮ็ดกับหมู่เด้ตอนเข้าโรงเรียน
โอ
หมู่พากัน้ซุ่มแซวกินหั่นกินนี่กะม่วนเลยบัดเฮ็ดผู้เดียวแล้วบ่จักแนวเฮ็ดแล้วบัดนี้
กะม่วนมันบ่ อัน บ่จักแนวเฮ็ดแล้วแต่ก่อนม่วนเนาะ
แม่น
ม่วนหมู่ม่วนหยังนำ
แม่น
เราน่ะมีช่องของเราอยู่เด้อครับเด้อช่องเจ้าชื่อช่องหยังเกาะ
สาวลิ้นสาวผู้ไทย
สาวลินสาวผู้ไทยเด้อครับเด้อช่องน้อง
ฝากเข้าไปติดตามแน่บางที่ก็สิเอาลงอี
สิเอาลงอีกเนาะ
แม่น
น้องสิเอาลงอีกอยู่เด้อทุกคนเด้อตอนนี้น้องกำลังหยังเกาะ
กำลังพัก
กำลังพักสมอง
<laughs> กำลังพักสมอง
พักสมองว่าซั่น มีช่องของเพิ่นก็คือสาวลินสาวภูไทยเด้อครับเด้อสาวภูไทยเมืองอัสสะพรเด้นี่ อันนี้นะคือสำเร็จรูปนี่คือเจ้าซื้อมาต่างหากบ่แจวนะ
แม่น
ซื้อมาแต่ไส
ซื้อมาแต่พุ่นแหละทางเลขเก้าพุ่นแหละ
ซื้อมาแต่ทางเลขเก้าเด้ทุกคนเด้แต่ว่าอัน ดูอันน้องอยู่ว่าอยู่ร้านนี่แซ่บว่าซั่น
แม่นแซ่บ
เราซื้อมาแต่ทางเลขเก้าเด้อทุกคนเด้อถ้าใครอยากจักก็ไปค้นหาเอาเอง
แม่น ขอบ่เหมาะ
โอ้ยเลขเก้าก็คือมายาวกระดอกกระเดี่ยแท้เฮ้ยตั้งแต่สวรรค์เขตจนฮอดเวียดนามกึกเว้ยโอ้ยเนาะบอกแต่เฮาอุกแท้
แลกทางขึ้นเวียดนามพู้นแหละ
โอ้ยทางขึ้นเวียดนามพุ่นน่ะโอ
บ่ประมาณนั้น
้ อาโก้ยแถวบ้านดงก็ใครอยู่ได้เฮ้ย
เออ เอาแซนน้ำหนุกคือมันจะเตะดิ มันเก่งดี
โยเอ้ยเพิ่นว่าบ่เอาออกมาก็ยาก
พอดีพอดีสำนีน่ะพอดีเขาตักได้เร็ว
เอาเอ้ยว่าบ่เอาออกมาก็ยากเฮาเอาออกมาเสือแข็งทุบทุบหัวหมากระแตะอันเนี้ย
บอคันมันแข็งแล้วเฮาอะเอามาเสิร์ฟถ้วยแล้วมันก็
หกคนบ่แตะบ่
สิอ่อนคือกัน
ตัวคนกระแตะเอาออกมาทำอินแซ่ซองแข็งไง
โหคนแห้งอ่อนก็โหมาแล้ว แม่นบ่
เป็นอะไรทุกคนเราคุยกันนะก็คืออย่างนี้นำกันนั่นแหละ ไปแปลเอาเองเด้อ
เออพอแล้วอะไรนะ
โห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 
เล่นเอาไว้อยู่กัน
ทุบโห
เตะค่ะโต๊ะค่ะ
มาแล้วครับทุกคนครับมาแล้วมาแล้วนี
อันลูกเฮ็ดเธอแม่กะ
่ ซีนดาด
ไปนางเขียวนอก
มันบ่แม่นซีนจุ่มบ่นี่ นี่เสียมาอีกหม้อนึงบ่
อันนี้อิงตามผู้ใดมัก
โอ้ถ้าไผ
ชิโร่พักเรือนจุ่มเอียงกันแล้วแต่ผู้ใดมักมักดาดกันแล้วแต่
มักจุ่มก็จุ่มไผมักดาดกระดาษโอ
เอาเฮ็ดได้เลย้จ้ะ
มาหลายคนเด
มันจมได้บ่เต่าเป็น
ทุกอย่างทุกอย่างได้ทุกคนเลยเพิ่นมีทุกเมนูเลยได้นี่
ฮะ
บ่ว่าสิเป็น
เอาพื้นเอาเพียวอ้อเลย
ซีนจุ่มหรือว่าซีนดาดครับได้เบิดเลยแล้ววะ
เอาหม้อตัวนั้นมาใส่บ่มันฮ้อน
โอ้
เอาเต่าเด้
เจ้าก็เอามาฮะหม้อกับตั้งอยู่บนเลยเอาแต่น้ำร้อนมา
ไผสิยก
ลมพัดมาแล้วเฮายกมาก็ได้เฮายกได้อยู่
หม้อมันเด้หม้อกระทะคนถ้วยก็ได้เนาะ
นี่คือบรรยากาศค่ำๆเด้อทุกคนเด้อ
มาลิน
เฮาสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งบ่หลายเด้อเพราะว่ากล้องเฮามันมืดแล้วเด้อทุกคนเด้อนี่
เอามาดูเครื่องปรุง
เอาเฮ้ยเอาเครื่อง
แหละครับก็คือมีน้องลิ้นน้อยแล้วก็น้องสายฝนแล้วก็
มืดบ่แก้วเอ้ย
ลิ้นใหญ่ครับผมแล้วก็ครอบครัวเนาะ
เด้เอาไปแล้วนะ
ก็นั่งกิน
ยังแม่แล้วเราบอก
ซี้นดาดหรือว่าบ้านเฮาก็เอิ้นหมูกระทะนั่นแหละทุกคน
เด้แจกก็ยัง
แม่เออแม่
เฮาก็สิถ่ายทอด
อยู่ได้
เอาขึ้นแม่สอง
ให้ทุกคนส่ำนี้แล้วก็ บัดสิเมื่อก็จังบ๊ายบายน้องอีกเทื่อนึงเนาะเพราะว่ากล้องเฮามันรู้สึกว่ามันสิเป็นแม่งหิ่งหอยบินแล้วเนาะเพราะมันมืดแล้วเบิดแสงแล้ว GoPro สิใช้งานบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ
มันเจอดอกกระเทียมเนาะเฮากินแก้วธรรมดาเนาะแม่เนาะผิวเนาะ
นี่ๆโอ้นี่นะแจ่วที่ตัว
เทียม
ใช่
ว่าน่ะ
ร่วมโบกเออบ่
นี่ใส่ผักเทมใส่มะเพ็ด
โอ
เดี๋ยวสิปรุงให้เบิ่ง้
มันคล้ายๆกับ
แป๊บนึง เอาใส่ก่อน
บ่ใส่ก็ได้บ่โอ้
แต่ว่าใส่แซ่บ
ใช่ก็ได้
แต่ใส่แซ่บมันบ่
ชิมมาก่อน
โอ้น้องว่าให้ซิมมังกรว่าซั่นน้อง
ฉันแม่ไม่ใส่
เอาสิใส่น้ำตาล
ว่าซิมมังกรนี่ทุกคนนี่ ก็คล้ายๆกับแจ่วเสสวนเฮ้ยมันคือกันบ่วะ บ่คือเนาะ บ่คือน้องว่ะ นี่ทุกคน ลองเบิ่งลองเบิ่งทุกคนบ่ลองก็บ่ฮู้เนาะ หมูกระทะ เคิ้นว่าหมูกระทะ น้ำจิ้มหมักถั่วแบบข้นๆเลยนี่ นี่เป็นตาแซ่บแท้
ในบ้านปรุงมาเลย
ปรุงแต่
ปรุงบ่
ตอนที่เฮากินหมูกระทะนะเฮาบ่ได้ถ่ายเนาะอีหลาเนาะเพราะว่ามันมืดแล้วก็เขาเอิ้นหยังก็ มันบ่เห็นหุงเนาะเฮาก็สิลา สาวๆเมื่อแหละครับ อันนี้ช่องเจ้าคือ
สาวลินสาวผู้ไทย
สาวลินสาวผู้ไทยฝากติดตามในทุกคนเด้อแล้วก็
สายฝนสตอรี่
สายฝนสตอรี่เพิ่นเปลี่ยนใหม่แล้วเด้อ
ลินสาวผู้ไทย
ลินสาวผู้ไทยครับ ฝากติดตามน้องๆให้เด้อทุกคนเด้อบ่ว่าเพิ่นสิลงคลิปบ่ลงคลิปกะเพิ่นสิกลับมาเฮ็ดคลิปใหม่กันทุกคนนั่นแหละคลิปนี้ก็ขอบคุณน้องๆทั้ง3เด้อที่เฮ็ดแนวกินสู่กินได้ออีหล่าเด้อ
เลยเข้าใจคือกัน
ขอบใจอ้าย
เด้อเฮากะสิลาเพิ่นละกะบ๊ายบายทั้ง3เด้ออีหล่าบ๊ายบายเมื่อป้าแหละครับ ทุกคนเมื่อป้าเพิ่นก่อน
เวลาเจอกันไหม
โดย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 